ผลการแข่งขันในเซตที่สอง ทีมวิทยาลัยนครราชสีมา ชนะทีมมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ ด้วยคะแนน 25-15 อีกสักครู่จะเป็นการแข่งขันในเซตที่สาม
อันนี้พี่เขียนมนอตขีดเชียงใหม่ ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ momoman studio กลับมาแล้วค่ะ คู่นี้ค่ะ วอล วิทยาลัยค่ะ นครราชสีมาพบกับมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ ตอนนี้เป็นการแข่งขันในเซตที่ 3 ค่ะ วิทยาลัยนครราชสีมาขึ้นนำ2-0 เซตค่ะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยค่ะ ที่ไม่ได้ไลฟ์ตั้งแต่ต้นเซตค่ะ ทางช่องมีปัญหากับสัญญาณภาพอยู่ค่ะ ตอนนี้แก้ไขแล้วค่ะ กลับมาชมกันต่อได้ค่ะ คะแนนแรกค่ะเป็นของ วิทยาลัยนครราชสีมา ลงไปเสิร์ฟค่ะปราโมท โอ้เสิร์ฟดีบอลแรกชิดตะข่ายค่ะ ฟาวตะข่ายไปค่ะจังหวะนี้ค่ะม.นอร์ทเชียงใหม่ นอร์ทเชียงใหม่ค่ะจังหวะนี้ หัวเสาค่ะเทพ ทัศน์ ค่ะตีเองค่ะแล้วก็หมุนลงไปเสิร์ฟ นอตเสิร์ฟค่ะ1-2ยัด บอลสั้นค่ะโคราช บอลสั้นพงศกร นครราชสีมาค่ะนำ3-1ค่ะเซตที่3ค่ะ ลงไปเสิร์ฟค่ะกิติพงศ์ โอ้เสิร์ฟดีค่ะบอลแรกล้นค่ะน็อตเชียงใหม่ จ่ายให้คริสโตเฟอร์ โอ้โหเซตมา มอฮัมหมัดค่ะเจอบล็อกน็อตเชียงใหม่ค่ะ ฮัลโหลเสียงมาไหมคะ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหมคะ น็อตเชียงใหม่ค่ะตามอยู่3-4ณัฐกรถุงเงินเสิร์ฟ ตั้งบอลแรกดีค่ะ นครราชสีมาค่ะให้คริสโตเฟอร์ยังเซฟบล็อกได้ค่ะนครราชสีมา อาบูดีค่ะยันกันหน้าเน็ต ตั้งลูกนี้มอฮัมหมัดค่ะตีวางลงท้ายคอร์ดค่ะ5-4 5-3 ให้คริสโตเฟอร์ยังเซฟบล็อกได้ค่ะนครราชสีมา โมฮัมหมัดค่ะเซตให้คริสโตเฟอร์ ลองได้ค่ะโยกไปหลังค่ะน็อตเชียงใหม่3 เมตรกลางโอ้โหบล็อกดีค่ะน็อตเชียงใหม่ จับยัดเลยค่ะ แต่ออกข้างไปเองค่ะลูกนี้วิทยาลัยนครราชสีมา เป็นคะแนนของน็อตเชียงใหม่ค่ะ
ทีมวิทยาลัยนครราชสีมาออกหนึ่งตัว หมายเลข 6 ออก หมายเลข 44 เข้า
จังหวะนี้ค่ะตีเหินออกหลังไปเองค่ะนครราชสีมา สัตยา โอ้เซตที่3ค่ะ น็อตเชียงใหม่นำอยู่8-5สัตยา โอ้โห ได้ทัชค่ะลูกนี้สัตยา ค่ะท่านผู้ชมได้ยินเสียงหรือยังคะช่วย แจ้งแอดมาด้วยค่ะ ไม่ค่อยได้ยินเหมือนกัน นครราชสีมาค่ะตั้งมา โอ้ยังเซฟได้ค่ะโอกาสของน็อตเชียงใหม่แก้ไข โอ้ไหลหลังค่ะ ไหลหลังลูกนี้สวยๆวิทยวัฒน์พลแสง ตามมา7-8 ได้ยินแล้วใช่ไหมคะท่านผู้ชม เสียง โอเคค่ะ ขออภัยค่ะหายไปด้วยกัน2เซตค่ะคู่นี้ค่ะสัญญาณภาพไปแก้ไขสัญญาณภาพมา ค่ะไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชม นครราชสีมาค่ะเสิร์ฟโดยสัตยา วันแรกดีค่ะ3 เมตรกลางค่ะนอร์ทเชียงใหม่ ตีฉีกดึงจังหวะค่ะลูกนี้ชินาทิพย์ โอ้ เสิร์ฟเสียไปเองค่ะ พงศธร ออกข้างไป อ๋อลงเหรอคะ ตีไปที่เดิม โอ้โหตั้งมาลูกนี้ค่ะโอ้โหยังเซฟได้อยู่ค่ะ โยกไปหลังชนะทิพย์ โอ้หัวเสา มือซ้ายด้วยค่ะลูกนี้กิติพงศ์ วิทยวัฒน์ค่ะเสิร์ฟ บอลแรกห่างให้3 เมตรกลางค่ะชินาทิพย์ สะบัดเข้ามือค่ะลงท้ายคอร์ดเลย11-9สิทธิศักดิ์ลงไปเสิร์ฟ บอลแรกดีค่ะ3 เมตรหลังคริสโตเฟอร์ รับไม่คืนค่ะชนาทิพย์ โอ้เซตที่3นี่สูสีค่ะ ปราโมท จัมเสิร์ฟ โอ้ตั้งมาหัวเสา บล็อกขึ้นรออยู่แล้วค่ะจังหวะนี้ค่ะพงศกร เสมอกันแล้วค่ะ11-11ปราโมทค่ะเสิร์ฟต่อ โอ้โหบอลแรก แก้ไขแล้วค่ะ โอกาสนี้ค่ะของราชสีมา จ่าย3 เมตรกลาง โอ้ดึงจังหวะลูกนี้ค่ะได้ทัชเอาท์ค่ะสัตยา จัมเสิร์ฟ โอ้โหไม่ถนัดลูกนี้ค่ะชินาทิพย์โยกไปก่อน ตังมากิติพงศ์ค่ะ จ่ายให้สัตยายังเซฟบล็อกได้ค่ะโคราช โอ้จับยัดใส่มือไปเลยค่ะ บอลสั้นใส่มือพงศกร ต้องเล่นเร็วค่ะจังหวะนี้ เรียกเวลานอกก่อนเลยค่ะนอตเชียงใหม่ค่ะ 11-4 ค่ะโดนนำไปแล้ว3คะแนนค่ะ ค่ะต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะที่หายไป2เซตค่ะ ไปแก้ไขระบบภาพมาค่ะ สัญญาณภาพ กระตุกมากค่ะเมื่อเช้านี้ค่ะต้องขออภัยด้วยค่ะ จะ สัญญาว่าจะไม่เป็นแบบนี้อีกค่ะ
ทีมมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ขอเปลี่ยนตัวหมายเลข 14 ออก หมายเลข 15 เข้า
ปราโมทค่ะ เสิร์ฟต่อเนื่องค่ะคนเดียว5คะแนน โอ้โหจี้ไปที่เดิมค่ะชนาทิพย์ จ่ายหัวเสา โอ้พรชัยค่ะจังหวะนี้พรชัย เปลี่ยนเสิร์ฟมาได้
ทีมวิทยาลัยนครราชสีมาขอเปลี่ยนตัวหมายเลข 21 ออก หมายเลข 19 เข้า
โอ้โห อัดใส่บล็อกเลยค่ะจังหวะนี้กิติพงศ์ โอ้คริสโตเฟอร์ หมดโอกาสรับเลยค่ะน็อตเชียงใหม่ กิติพงศ์ค่ะจัมเสิร์ฟ โอ้เปิดบอลแรกไม่ได้ค่ะน็อตเชียงใหม่ ขอแก้ไข โอ้ยกลูกนี้ค่ะโอ้โห สัตยาค่ะ จิมลูกนี้โดนเสาอากาศ กับพบเสร็จ พรชัยเสิร์ฟ เจอบอลสั้นพงศกรค่ะ นครราชสีมาค่ะหนีไปเป็น16-13
ทีมวิทยาลัยนครราชสีมาขอเปลี่ยนตัว หมายเลข 10 ออก หมายเลข 2 เข้า หมายเลข 77 ออก หมายเลข 99 เข้า
น็อตเชียงใหม่ค่ะ พงศธรเสิร์ฟมา เอกภพยกให้สัตยา โยกข้ามไปค่ะชินาทิพย์เคาะเบาๆเอกภพจ่ายสั้นหน้า ต่อบอลไม่ขึ้นค่ะน็อตเชียงใหม่ บอลสั้นของอภิชาติค่ะคริสโตเฟอร์เสิร์ฟไม่แรง ตั้งมาชินาทิพย์ยังเซฟบล็อกได้ จัดให้อีกทีค่ะโอ้โห บล็อกขึ้นรออยู่แล้วค่ะรู้จังหวะค่ะ อภิชาติ หนีไป18-14คริสโตเฟอร์เสิร์ฟเบาๆลอยค่ะ ออกหลังไป ค่ะคู่ต่อไปนะคะจะเป็นการพบกันระหว่างราชภัฏพิบูลสงครามค่ะพบกับวิทยาลัยเนาะไม่ใช่วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียค่ะ กัปตันทีมค่ะชินาทิพย์ แปงแก้วเสิร์ฟ เอกภพให้สั้นหน้าอภิชาติค่ะ โดนจับบล็อกได้ค่ะจังหวะนี้ ชินาชิปเสิร์ฟ เสิร์ฟเสียไปเอง สัตยา เสิร์ฟหลังมา สิทธิศักดิ์จ่ายให้หัวเสาโอล้นค่ะ โอกาสของวิไลนครราชสีมาค่ะคริสโตเฟอร์ โอ้โห ขอจาก3 เมตรหลังก็เสียเองค่ะไม่ข้าม น็อตเชียงใหม่ค่ะพงศธรเสิร์ฟ ออก กลับหลังตีค่ะ เอาข้ามไปก่อน ล้นค่ะ โอกาสของราชสีมามาแล้วค่ะคริสโตเฟอร์ ไม่มีบล็อกเลยค่ะจังหวะนี้ อภิชาติเสิร์ฟ ออกค่ะ สิทธิศักดิ์ค่ะลงไปเสิร์ฟน็อตเชียงใหม่ เสิร์ฟออกเหมือนกันค่ะ ผลัดกัน สิทธิศักดิ์จ่ายโอ้โห บิดฉีกลูกนี้ค่ะ บิดเยอะไปหน่อยค่ะจังหวะนี้ออกข้างไป เทพทัศน์ เอกภพค่ะเสิร์ฟ หยอด พรชัยตั้งได้ ต้องแก้ไขค่ะน็อตเชียงใหม่ โอ้คริสโตเฟอร์ ตีฝังลงไปค่ะ set point ค่ะ24-18ค่ะ รอชมคู่ต่อไปได้ค่ะ ราชภัฏพิบูลสงครามกับวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียค่ะ ในอินทนิลเกมค่ะกีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่51ค่ะ ต้องขอบคุณค่ะมหาวิทยาลัยแม่โจ้ด้วยค่ะ ขอบคุณมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ค่ะและผู้สนับสนุนทุกๆท่านค่ะ เรียบร้อยค่ะพงศกรค่ะ ปิดแมตช์ไปให้วิทยาลัยนครราชสีมาค่ะ ชนะมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ไป 3-0 เซตด้วยกันค่ะ ในรอบแรกสาย H ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพบกันต่อในคู่ต่อไปค่ะ